คือจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่มา เข้าวงการนางงามค่ะ แล้วก็เราก็มูมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามูแล้วมันปัง มูแล้วประสบความสำเร็จ พอมาดูRatchaLife ในปีนี้ก็เห็นว่าเป็นปีที่ปังมากๆ แล้วก็จัดยิ่งใหญ่ที่สุดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าตระการตาค่ะ ข้างในคืออลังการกว่านี้อีก คือจริงๆต้องบอกว่าหนูเตรียมขอพรประมาณ 5 ข้อ แต่ว่า ข้างในบอกว่าขอได้แค่ข้อเดียว หนูก็เลยพยายามรวบที่สุดแล้ว เหลือแค่ข้อหนึ่งค่ะ แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็แอบประมาณ 3 ข้อเหมือนกัน ก็แล้วแต่ท่านจะประทานให้กันแล้วกันค่ะ
ข้อหนึ่งแอบกระซิบบอกได้ไหมคะว่าเป็นอะไรคะ
อย่างแรกเลยนะคะ รวยรวยรวย เพราะว่า ปกติจะขอให้มีงานเยอะๆค่ะ แต่ว่าลืมขอเรื่องเงินค่ะ
เราของานน้อยๆแต่เงินเยอะๆดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ ขอแบบนานๆทีปีหนแต่ว่าขอปังปังปังเลย
ปังเลย